มื้อนี้ก็จะมาล้างถ้วยก่อนนะจ๊ะ แม่ใหม่น้องปลายล้างน้ำเปล่าก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ใหม่น้องปลายนอนอยู่ไฮ่เนาะจ้ะ มื้อนี้นอนตื่นสวยเนาะจ้ะ เพราะว่าร้อนแฮงหลายก็นอนบ่หลับเนาะจ้ะ ล้างถ้วยทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ ลำดับแรกเฮาก็ต้องล้างน้ำเปล่าก่อนนะจ๊ะ เพื่อที่จะให้เศษอาหารออกจากถ้วย เฮาจะได้ล้างง่ายๆ นะจ๊ะ น้ำที่อันนี้แล้วเฮาก็เทออกใส่ต้นไม้เรานะจ๊ะ ต้นไม้ก็จะได้งามนะจ๊ะ มะเขือที่อยู่ใกล้ที่ล้างถ้วยนี่จะงามๆ จ้ะ บ่ได้ปลูกเอง เวลาเฮากินแล้วเฮาก็โยนลงไป ก็เกิดเองเต็มเลยจ้ะ ก็ได้กิน ก็ได้ผลประโยชน์อีกอย่างนะจ๊ะ ล้างถ้วยทำความสะอาดก่อนจ้ะ เราต้องทำความสะอาดที่ล้างถ้วยก่อนนะจ๊ะ นอนไฮ่ก็จะจั่งซี้ล่ะจ้ะ นอนอยู่ไร่นะจ๊ะ ล้างออกก่อนนะจ๊ะ ให้สะอาด เฮาจะไปล้างถ้วยเฮาจ้ะ ล้างให้สะอาดเลยนะจ๊ะ ถ้วยเฮาก็จะได้สะอาดนะจ๊ะ ก็บ๊ายบายเด้อจ้า ล้างถ้วยต่อก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า